สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิง วันนี้เราพาทุกคนทุกท่านมาอยู่ที่งานมหกรรมไหมสุรินทร์สุดยอดไหมโลกนะคะ ในงานไหมโลกวันนี้ไม่ได้มีเฉพาะ ผ้าไหมนะทุกคนก็จะมีบูธอาหารจาก จังหวัดต่างๆนะคะ นำมาวางจำหน่ายนะคะ อาหารก็จะมีตั้งแต่ มาจากประเทศเพื่อนบ้าน กัมพูชานะคะ ก็จะเป็นฝั่งนี้นะทุกคน ยาวไปถึงฝั่งโน้นเลย เขาจะมีมะม่วงหิมพานต์แล้วก็มีปลา อันนี้จะมาเป็นของมาจาก ประเทศเพื่อนบ้านนะคะ ก็จะจัดวางจำหน่ายทางมะม่วง สวัสดีค่ะ อันนี้ทำวิดีโอเมื่อวานไลฟ์สดค่ะ ทำวิดีโอก่อนนะคะ เก็บวิดีโอเรื่องราวก่อน นี่อาหารแล้วก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์อยู่ตรงจุดนี้นะหนึ่งร้อยยี่สิบกับสองร้อยยี่สิบบาทนะคะ เป็นมะม่วงหิมพานต์มาจากกัมพูชานะคะ น้องเขาให้ชิมอร่อยมากเลยนะทุกคนเมื่อวานนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะคะ ไปต่อกันเลย ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ อันนี้จะเป็นกลุ่มอาหารแห้งนะคะ แห้งจากพี่น้องกัมพูชานะคะ ก็จะเป็น อาหารหลากหลายนะทุกคน มีตั้งแต่ ลูกชิ้นนะคะ บ้านเรานะคะ ส้มตำก็จะมีมีมาวางจำหน่ายผัดหมี่โคราชนะคะทุกคน มีโคราชห้าดาวนะคะ กลุ่มแปรรูปปลาส้มนะคะ เกษตรอินทรีย์อำเภอกาบเชิงนะทุกคน โครงการสุรินทร์เบสด้วยใช่ไหมคะ ร่วมโครงการสุรินทร์เบสด้วยนะคะ ก็สั่งจองออนไลน์กันได้เลยนะทุกคนเนาะ กดไปที่กลุ่มแปรรูปปลาส้มบ้านเกษตรถาวรโครงการสุรินทร์รุ่งเรืองเมืองเกษตรอินทรีย์นะคะทุกคน ทางสุรินทร์เบส ดอท คอม นะคะได้ทุกวัน ปลาส้มนะคะ อาหารมีเยอะนะคะแต่ไม่รู้ว่าเราจะ ได้กลุ่มไหนบ้างคะ อันนี้จะเป็น อันนี้มาจากไหน อีสานใต้แซ่บแกงเห็ดยำเห็ดลาบเห็ดนะคะทุกคน ดูนะคะ ดูเห็ดของเขานะคะทุกคน สุดยอดเลย อาหารป่าก็มีนะแกงเห็ด ชอบไข่อยู่นะทุกคนมีทอดไข่ด้วย ไม่สะดวกสัมภาษณ์นะคะทุกคน น้องเขาจะกินไข่เจียวด้วย ดูเฉยๆก็ได้นะคะทุกคนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นกะปิพัทลุงนะ แกงไตปลา มาจากพัทลุงเลยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาจากพัทลุงเลยเนาะ
ได้ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะมาวางคึกคักไหมดีใช่ไหม
ค่ะ
ดีใช่ไหมคะ
ยอดขายก็โอเคค่ะ
ค่ะ โอเคนะคะ ถามผู้ประกอบการเข้ามานะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวเกรียบทุ่งนานะคะข้าวโพดข้าวเกรียบข้าวโพด ปลาส้ม ปลาดีกรอบนะคะ
ไม่จ้า ถูกของที่ออกใจจะบริจาค ทางเข้าไปนะหนูก็จิมค่ะพี่ค่ะ ไปสับอร่อย ดูดูบนแม่เร็ว
ข้าวเกรียบ
ดูชิมอันนี้เป็นยังคะค่ะ
มีกรอบสมุนไพรข้าวเกรียบนะทุกคน
ว้าวเจ้าพ่อนาสวัสดีค่ะ
ข้าวเกรียบ
เกิดเทศอร่อยเกิดเทศสดก็อร่อย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แต่เทศราชสด
โอเคนะคะทุกคนเนาะ
อร่อยมาก มีส้มซ่ามะเขือเทศสดต้มยำกุ้งอันนี้อบทุกครัวในน้ำมันไร้ชูรสค่ะมีของขึ้นชื่อของกาญจนบุรีนะคะ
นี่นะคะ ไป กล่องละห้าสิบ
นี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวอยู่ตรงนี้นะคะมีกรอบอบสมุนไพรแล้วก็ข้าวเกรียบ
ยาสามร้อยค่ะ ค่ะ
ทุ่งนานะคะ
ได้ค่ะ
ตรงจุดนี้นะคะทุกคน
ค่ะ ได้หมด
อาหารมีเยอะ ถ่ายยังไงก็ไม่จุนะทุกคนน้ำพริก มีไป
ก่อนได้เลย
เดี๋ยวเราดูไม่รู้ว่าเราจะไป อยู่ตรงจุดไหนนะคะอันนี้ก็จะเป็นข้าวเกรียบนะคะขนมน้องอ้อม นะคะ หมูฝอยขนมน้องอ้อมนะคะ นี่เราอยากกินอันนี้นะ ของโคราชนะคะทุกคน ปลากดย่างนะทุกคน นครสวรรค์โอ้โห สวยมากเลยนะเพื่อนๆ เนี่ยเป็นปลากดย่างถุงละร้อยนะทุกคน มาได้นะเจ้าของขายไม่อยู่แล้ว ตัวโตๆเลยนะทุกคนเนี่ย ปลากดย่างปลาช่อนนานะทุกคน ปลาช่อนถุงละสองร้อย ปลาอบลมควันปลานครสวรรค์นะคะทุกคน นี่นะคะ สวยมากเลยเราชอบมากเลยเมนูนี้ แอดมินชอบเมนูนี้ค่ะ มีน้ำพริกด้วยสิ ชมอาหารคร่าวๆก่อนนะทุกคน อันนี้จะเป็นของแห้งแล้วก็ของสดอันนี้ ทะเลฟู้ดนะคะทุกคน นี่ค่ะ มีกุ้งด้วย จัดกันจุกๆกันไปเลย นะทุกคน เนี่ยทำนะ ได้ค่ะ หิวมาก เดี๋ยวเราค่อยมาถ่ายสดนะทุกคนเนาะ ชาชักยะลา ตำนานแห่งแดนใต้นะทุกคน ปลาเด็ดเดียว ปลาดุกสองร้อยยี่สิบ โอ้โห นี่คือกลุ่มเมนูฝั่งนี้นะ โซนอาหารเนื้อสุรินทร์ ฝั่งนี้นะทุกคน หาที่สัมภาษณ์ไม่ได้เดี๋ยวเราค่อยเดี๋ยวเราค่อยไปถ่ายชาชัก โอเคนะคะนี่คือบรรยากาศอาหารนะคะ งานมหกรรมไหมสุรินทร์สุดยอดไหมโลกนะคะ ก็จะมี มาทุก อำเภอเลยนะทุกคนมาทุกจังหวัดนะคะมาร่วมเปิดมาร่วมขายในวันนี้นะคะ อาหารหลากหลายมากมายก็จะมีไส้อั่ว เชียงใหม่นะคะก็คือเชียงใหม่หลากหลายเลยนะคะ บ้านชาววัง กาแฟกาแฟสดขี้ชะมดนะคะ เนี่ยแล้วก็ แม่เวียนหมูยอใบตองนะคะ หมูยอห่อร้อนๆนะทุกคน เนี่ยหมูยอใบตองนะคะ โอเค ไป ฝั่งนี้ก็จะเป็นหมี่โคราชนะคะ อันนี้จะเป็นปลาสลิดบางบ่อยังไม่วาง ปลาทูมันเค็มนะคะ เค็มน้อย หนึ่งร้อยเหรอคะ โอ้โหอยากกินเยอะละ นี่นะทุกคนมาถึงอาหารจนมาถึงเราจะมาจบตรงไก่ย่างเขาสวนกวางนะพี่ มาถึงจุดนี้นะคะขอนแก่นนะคะ นี่น่ากินมากเลยย่างด้วยเตาอินฟราเรดนะคะไม่มีควันเพราะว่าเข้าระบบนี้ระบบแอร์เราต้องใช้ระบบเตาอินฟราเรดเลยไก่ย่างตัวละ ไม่รู้ว่าน้องขายตัวเท่าไหร่นะ เดี๋ยวค่อยสัมภาษณ์น้องแก น้องสวัสดีครับ
ครับ
ครับ อันนี้แม่ถ่ายลงคลิปวิดีโอนะครับผมครับจากช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ขายตัวเท่าไหร่คะลูก
ร้อยเจ็ดสิบครับ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะคะ
ตัวเก้าสิบ
ครึ่งตัวเก้าสิบครึ่งตัวก็ขายเนาะ
ได้ครับ
ขายพร้อมข้าวเหนียวมีส้มตำ
ได้ครับ
ส้มตำด้วยนะคะ
ไก่บ้านไก่ย่างอีสาน
ไก่ไก่บ้านเราใช่ไหมลูก โอเคค่ะ
ใช่ครับ
เป็นน้ำจิ้มรสเด็ดทำเอง
ใช่ครับ
อ๋อนะคะ
ของทางร้านครับ
อ๋อเป็นสูตรทางร้านนะทุกคนนี่ของน้องเขานะคะ ก็มาซื้อได้เลยนะคะสามพี่น้องไก่ย่างเขาสวนกวางนะคะเขาก็เจ้าดัง ก็ อยู่ใน Facebook ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เฟซบุ๊ก ก็สามพี่น้องเลยนะคะส่งทั่วไทยไหมลูก มีสาขาทั่วไทยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อนะคะ
ตอนนี้จะออกบูธอยู่ที่โคราชศาลากลางครับ
อ๋อเหรอคะ
ใช่ครับงานย่าโม
อ๋อ งานย่าโมโอเค ครับผมค่ะนะคะ ก็แวะมานะคะ ทุกคนไก่ย่างเขาสวนกวาง เราไม่ต้องโฆษณาเพราะว่าน้องเขาดังแล้วนะทุกคนสุดยอด เพราะว่าเขามีชื่อเสียงอยู่แล้ว ก็มีมาสามพี่น้องไก่ย่างเขาสวนกวางก็มาอยู่ที่งานมหกรรม ไหมสุรินทร์ สุดยอดไหมโลกนะคะ ก็มาแวะซื้อกันได้เลยนะคะ ก็วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงเราก็พาทุกคนทุกท่านนะคะ มาชมบรรยากาศงานไหมโลกเมืองสุรินทร์ในครั้งนี้ แล้วก็ชมอาหารหลากหลายมากมาย ในวันนี้เราก็หวังอย่างยิ่งว่า เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในคลิปของเราบ้าง ไม่มากก็น้อยนะคะ หากผิดพลาดประการใด เอ็นมินต้องกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ สุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ